สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่วงคลิปรีวิวรถสวยนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เราสองคนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ของมารวยมอเตอร์ รถยนต์มือสองนะคะ เราชื่อ เซลปากับเซลเมนะคะ
ค่ะ
เราประจำการอยู่ที่มารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางนะคะ วันนี้รถที่เราสองคนจะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนะคะ ด้านหลังเลยนะคะ เป็น D-Max ตัวสูงนะคะ ตัว Hi-Lander นะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรถกันเลยค่ะ และรถที่ปาจะนำเสนอให้กับคุณลูกค้าวันนี้นะคะ ก็เป็น Isuzu D-Max ตัวนี้เป็นตัว Space Cab Hi-Lander Super Titanium นะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด มาในโทนสีเทาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มารับชมฟังก์ชันของเขานะคะ รอบๆคันกันก่อนเลย คุณลูกค้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Super Titanium ด้านหน้าจะ
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ส่วนไฟค่ะคุณลูกค้าขาไฟจะมีไฟเลี้ยวกับไฟส่องสว่างนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลย คุณลูกค้าขาแบบนี้เลย ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกไปให้นะคะ พร้อมกับชุดโครเมียมแบบนี้นะคะ จะพร้อมกับชุดโครเมียมแบบนี้เลยมารับชมกันที่ด้านข้างต่อเลยนะคะ มาดูกันที่แม็กค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้แม็กจะได้เป็นแม็กเดิมของ Isuzu นะคะ ยางได้เป็นยางขอบ สิบหก ค่ะนะคะ มาพร้อมซุ้มล้อแบบนี้นะคะ มาพร้อมซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ สีสันนะคะ สีสันของเขานะคะ ไม่มีรอยเลยคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ ไม่มีรอยสีเดิมนะคะ สีในเล่มเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้รถก็สีเดิมเป็นสีเทานะคะ ส่วนกระจกมองข้างซ้ายขวาค่ะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดอยู่ที่กระจกแบบนี้ค่ะ ส่วนฟิล์มนะคะ คุณลูกค้าขาเราแถมติดฟิล์มนะคะ เราแถมติดฟิล์มไปให้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งทั้งซ้ายขวานะคะ หน้าหลังติดฟิล์มแถมไปให้เลยนะคะ ส่วนมือจับนะคะก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็ตัวตรงข้างๆก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับด้านล่างค่ะ โด้านล่างก็จะเป็นบันไดนะคะ รถคันนี้เป็นรถตัวสูงเป็นตัว Hi-Lander นะคะ ก็จะมีบันไดใส่มาให้ครบเลยนะคะ อะไหล่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงบล็อกขันล้อนะคะ มีให้ครบ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ก็ใส่ไปให้ครบเลย ตัวนี้สวยมาก D-Max Space Cab ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้า นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า แบบนี้เลยคุณลูกค้าขาด้านหลังมาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ ด้านหลังมาพร้อมกับกันชนท้าย มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลมควันสีดำนะคะ มือจับด้านหลังเป็นลมควันสีดำ Super Titanium คุณลูกค้าค่ะคันนี้ รถรอบๆคือสวยมากนะคะ รถรอบๆคันคือสวยมากเลยนะคะ ไฟนะคะ ไฟการส่องสว่างของเขาชัดเจนนะคะ ไม่หมองมัวแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ไฟด้านหลังนะคะ สีแดงขาวนะคะ ใสแจ๋วนะคะ ด้านหลังไฟเบรกด้านหลังนะคะ ไฟเบรกของเขาอีกที่หนึ่งก็จะอยู่ด้านบนนะคะ ไฟเบรกอีกที่หนึ่งจะอยู่บนหัวเก๋งนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ ส่วนแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ตัวนี้ไม่มีรอยเจาะคุณลูกค้าขารถไม่ได้บรรทุกหนักอย่างแน่นอนนะคะ รถไม่เคยบรรทุกหนักอย่างแน่นอนนะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอาชีพค้าขายนะคะทำไร่ทำนานะคะ มนุษย์เงินเดือนรับเงินสดนะคะ หรือ ข้าราชการนะคะ ใครที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อมาหาปาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หก หก ค่ะ เบอร์พี่เมย์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก หก สอง หก สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันที่ด้านในบ้างนะคะ เริ่มกันที่กระจกนะคะ กระจกตัวนี้นะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคันนะคะ ตัวนี้ปรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็มีปรับกระจกมองมองข้างนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะคะ กดซ้ายขวาหน้าหลังได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ D-Max Super Titanium คันนี้นะคะ ภายในนะคะจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ตรงที่พวงมาลัยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงช่องแอร์นะคะ แบบนี้เลยจะมีทางด้านด้านขวาตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ มีตกแต่งแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นเดิมนะคะ ออกจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ได้เดิมๆมากนะคะ แล้วก็ภายในสะอาดสะอ้านค่ะ ตัวนี้ค่ะมาในระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ท่านใดที่อยากทดลองขับนะคะ สามารถมาหาเราได้ที่มารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางได้เลยนะคะ สังเกตนะคะ เบาะพรมของเรานะคะ จะมีการซักทำความสะอาดนะคะ แบบนี้ทุกคันนะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะดูกว้างขวางมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันที่ห้องเครื่องบ้างค่ะ ค่ะ มาดูต่อกันที่ห้องเครื่องบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ Super Titanium นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ มาในเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้นะคะ ของเรานะคะ จะมีการเช็คของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ดูแลหลังการขายนะคะ สูงสุดถึง สาม เดือนเลยนะคะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจ Isuzu D-Max Space Cab Hi-Lander Super Titanium ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราสามารถไปเซ็นสัญญาให้คุณลูกค้าได้ถึงที่นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ มารวยมอเตอร์ของเราไปจัดสัญญาให้กับคุณลูกค้าได้ และเราก็ไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าถึงที่อย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักมาหาปานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะ เบอร์พี่เมย์ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก หก สอง หก สอง นะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ